สวัสดีค่ะวันนี้มาแนะนำพระเครื่องที่ปล่อยให้เช่าบูชาค่ะเป็นพระ ปรกใบมะขามนะคะของวัดทุ่งสะพานค่ะ สำหรับคู่นี้เนี่ยนะคะจะเป็น เนื้อทองแดงนะคะ อิ่มต้องเล่าก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้มันเป็นคลิปเอาพระเก่ามาเล่าใหม่นะคะมันเป็นคลิปที่เคยทำ มาก่อนหน้านี้แล้วสำหรับพระองค์นี้แต่จะเป็นคลิปแบบเอาเฉพาะรูปภาพมาต่อกันเฉยๆนะคะซึ่งตอนนั้นทำเพราะว่าเหตุผลก็คือข้อที่หนึ่งก็คือไม่ค่อยมีเวลามากกับข้อที่สองก็คือขี้เกียจนะคะแล้วก็ไม่ได้มีเวลามาพูดคุยอย่างนี้นะคะ คือจริงๆการพูดคุยในการทำคลิปอะบางทีมันต้องใช้อารมณ์นะนี่ขอพูดยาวนิดนึงนะคะ ถ้าใครรำคาญหน่อยก็ใช้วิธีเลื่อนนะคะเลื่อนคลิปนะคะมันมีมันมีตัวเลื่อนข้างล่างนะคะสามารถเลื่อนไปข้างหน้าเลื่อนไปข้างหลังได้ของคลิป YouTube นะคะ แต่ว่าถ้าใครอยากฟังก็ฟังต่อ คือการที่จะทำคลิปอะไรเงี้ยอิ่มบอกได้เลยถ้าคนที่มีอารมณ์ artist แบบอิ่มจะเข้าใจกันคือจะติสเนี่ยก็คือมันต้องมีอารมณ์ศิลปินถึงจะทำนะคะถ้ามันไม่มีอารมณ์ศิลปินไม่มีอารมณ์ติสขึ้นมาเนี่ยก็มันก็จะนอนทั้งวันนะอันนี้เล่าให้ฟังเฉยๆนะแต่ว่าก็ใช้วิจารณญาณส่วนตัวนะเพราะบางคนก็อาจจะเป็นคนขยันและ active ตลอดไงจะไม่ใช่ไม่ได้ดำเนินชีวิตด้วยอารมณ์ติสแบบอิ่มไงอะไรเงี้ยนะคะ สำหรับการที่อิ่มชวนพูดคุยเพราะว่าจริงๆอิ่มต้องการแช่ภาพนะคะให้มันกลายเป็นปกคลิป YouTube นะคะเนื่องจากลักษณะการทำงานของ YouTube ก็คือ มันจะเอาภาพที่แช่นานๆเนี่ยขึ้นในวิดีโอขึ้นมาเป็นปกคลิปอืมหรือว่าตามระยะเวลาที่มันกำหนดนั่นแหละ ถ้าเราไม่ได้ใช้คอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กในการตัดต่อใส่ภาพตรงไปจัดการวิดีโอตรงปกคลิปนะคะที่ผ่านมาอิ่มมีปกคลิปสวยๆก็เพราะว่าเมื่อก่อนอิ่มใช้โน้ตบุ๊กนะคะแล้ว อิ่มก็ขายโน้ตบุ๊กไปเนื่องจากว่าอายุโน้ตบุ๊กมันสิบกว่าปีนะคะอิ่มใช้เป็นคนใช้ของคุ้มมากนะสิบกว่าปีแถมไม่พอมาอยู่หอที่อยู่ปัจจุบันเนี่ยเขาไม่ได้มี Wi-Fi มันเป็นลักษณะของเราเตอร์นะคะซึ่งมันใช้งานโน้ตบุ๊กลำบากนะคะแล้วเราเตอร์เขาไม่ดีเออ เราเตอร์เขาไม่ดีนะคะอิ่มก็เลยใช้มือถือในการทำงานจนเป็นปกติเลยตั้งแต่ย้ายมาอยู่หอนี้ก็ประมาณ จะสองปีแล้วนะคะเวลามันผ่านไปไวนะคือเวลาระยะเวลาตั้งตั้งแต่ใกล้ๆกับการ เกิดโควิดเลยคืออิ่มย้ายมาอยู่หอนี้ก่อนที่จะมีโควิดแค่เดือนเดียวเออเห็นไหม แล้วเวลามันผ่านไปเร็วมากมันจะสองปีแล้วนะคะโอเคค่ะขอบคุณมากที่ฟังกันนะคะ เข้าเรื่องนะคะอิ่มจะให้ดูเนื้อ สำหรับคู่นี้นะคะอิ่มจะบอกว่าอิ่มไปค้นข้อมูลใน Google แล้วแต่ว่ามันไม่รู้ไม่บอกปีนะคะมันบอก จะบอกแค่คนคนที่เขาพากันขายอ่ะคนขายเยอะนะคะแต่ว่าไม่ได้บอกปี ออกวัดทุ่งสะพานด้านหน้าก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะส่วนด้านหลังก็เนี่ยค่ะจะเป็นรูปคล้ายๆกับรอยพระพุทธบาทแล้วก็มีคำว่าประตูสวรรค์ นะคะประตูสวรรค์แล้วก็ วัดทุ่งสะพาน เห็นไหมคะ ก็เหมาะสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ค่ะ พระนาคปก พวกปกใบมะขาม คนเกิดวันเสาร์ที่เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่ชอบพก ห้อยคอเหน็บอะไรเงี้ยต้องสำหรับผู้หญิงก็จะสะดวกหน่อยเพราะว่าห้อยคอแล้วสวยนะ เป็นไซส์ที่แบบ ห้อยคอแล้วสวย ถ้าคนที่ต้องการเสริมดวงวันเกิดอย่างวันเสาร์เนี้ยแล้วมันก็จะมีคนที่ต้องการเสริมดวงเฉพาะที่เขาก็จะแนะนำพระปกใบมะขามอะไรเงี้ยอ่าอันนี้ให้ดูอีกองค์นะ แต่ว่าอันนี้ ต้องใช้วิจารณญาณนะคะ เพราะสิ่งที่อิ่มขายเนี่ยคือพระเครื่องมันเป็นเรื่องของความเชื่อนะคะ ถ้าคนที่ไม่ได้อยู่ในวงการพระเครื่องก็ซื้อไปบูชาก็ต้องใช้ความเชื่อในการเช่าบูชานะ อ่าแล้วก็ศึกษาข้อมูลเยอะ แต่ว่าถ้าเป็นคนในวงการพระเนี่ยบางทีเขาซื้อไปนี่เขาซื้อไปเพื่อขายต่อนะคะ เพื่อขายแบบเล่นตีแรกอะไรของเขาไปเล่นพระนะคะ อ่าเขาก็อาจไม่ได้เอาไปใช้อะไรเงี้ย ก็ต้องบอกก่อนเพราะว่า การการเช่าบูชาไปของแต่ละคนนะมันมีเหตุผลต่างๆกันไป แต่อย่างใดก็ตาม ทุกคนก็ต้องใช้วิจารณญาณของตัวเองค่ะ เดี๋ยวจะเทียบให้ดูกับเหรียญสิบค่ะ สำหรับช่วงนี้มีพระจำนวนหลายรายการที่อิ่มขายขาดทุนและเท่าทุนนะคะ เพราะว่าเวลามันผ่านไป จะสองปีอย่างเงี้ยพระมันก็ติดมือเยอะ แล้วช่วงที่อิ่มขายพระได้อิ่มก็ คนนิสัยคนเล่นพระมันก็ไปซื้อพระเข้ามาอีกนะคะ ดังนั้นมันก็จะเหมือนกับว่าเอาพระเก่าไปมีพระใหม่มาอะไรเงี้ย มันก็จะอย่างนี้ไปเรื่อยๆ แต่ว่าถ้าหากว่าสถานการณ์เศรษฐกิจและบ้านเมืองยังเป็นอย่างนี้ มันก็ต้องทยอยขายทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ คืออย่าให้เหลือเหลือเหลือแค่ตัว เหลือแค่ตัวก็พออะไรเงี้ย เออนะ ถ้าถ้ายังเป็นอย่างนี้ก็อีกไม่นาน เราอาจจะไปถึงจุดนั้นก็ได้นะคะ ถ้ายังเป็นอย่างนี้เนาะ อืม พูดแบบแต่อิ่มก็ไม่ได้แบบพยายามจะเศร้าอะไรนะ ไม่ มันก็ไม่เชิงไม่เศร้านะ เพราะอิ่มชีวิตแบบ มันก็เจอเหตุการณ์อะไรต่างๆมาหลายอย่าง แต่คือคล้ายๆกับเล่าให้ฟังแล้วก็แอบบ่นมากกว่านะคะ แต่ว่าดีมก็ ไปเรื่องอื่นต่อละอะไรเงี้ยค่ะ สำหรับท่านที่สนใจจะเช่าบูชานะคะ ราคาอิ่มจะแจ้งไว้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ คุณคลิกไปที่รายละเอียด มันจะบอก ไอ ดี ไลน์ อิ่ม แล้วก็เบอร์โทรศัพท์อิ่มค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและอุดหนุนสินค้าต่างๆในร้านอิ่มค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกายสุขใจค่ะ สวัสดีค่ะ